อุ้ยเห็ดแดงนะเจ้า ป้าเห็ดแดงก่อ อ๋อน้องตังกะหมานดูนั่น
น้องได้ไหม
โอ้ยอีล่าเฮ้ยบ่เหลืออีแม่นี่นะเอาตัวเก่ายังบ่รอดนะจะ
ตาลายหมดเลยเจ้ามันนี่มาเห็นโอ้นี่เห็นอย่างนี้
ฮะ
โหดอกแดดอกว่า
อ๋อเฮ็ดหน้าหุ่งกะ ย่างก่อนกะอีกก็ย่างก่อนสวัสดีเจ้าพบกับแม่ส้มนะเจ้าแม่ลูกพาเพลินวันนี้หมูเฮาก็จะป้ากันไปเสาะเห็ดนะเจ้าวันนี้มีแม่หลวงมาตัวเนอร์นั่งอยู่ข้างหลังนะแล้วก็มีน้องน้ำตาลน้ำตังนะเจ้า และระวังทางตอนนี้นะทุกคนเจออุปสรรค ตอนออกจากบ้านมานี่ฝนยังมาตกนะเจ้าแต่ตอนนี้ฝนตกขนาดอยากจะฮื้อพอผ่าบรรยากาศตอนนี้นะเจ้า ป๊าดโทษพ่อแม่พี่น้องเฮ้ย และรถของเขาก็ไม่ได้เอารถอันนั้นมาเห็นนะ แล้วก็รุ่นว่าหมูเฮาจะขึ้นดอยได้ก่อนนะเจ้าตอนนี้ปัดทุกน้ำไหลลงดอยแล้วเจ้า
น้ำไหลลงดอยลัก
หาทีโท ตอนนี้เด็กๆอ่ะกึดว่า จะได้เก็บเห็ดก่อนเนาะเป็นก่อนน้องน้ำตาล พี่น้ำตาล เจ้าจะได้กับตึงได้เนาะตึงได้เก็บอยู่ดีเนาะ
เก็บเจ้าก็เก็บหมื่นเนาะ
นี่ก็เป็นระวังทางนะเจ้าตอนนี้เขาจะขึ้นดอยแล้วนะ ป๊าดโทษพ่อแม่พี่น้องตั้งเพนี่ตกกว่าเต่าใดนะเจ้า โอ้ เป็นแล้วเป็นแล้ว อ่ะตอนนี้ยิ้มออกหรือยังปีน้ำตาล <laughs> ปะเป่งแล้วนะตอนนี้ ตะกี้เขามาฝนตกหนักขนาดเนาะ อ่ะเรือแหมประมาณมาถึงสามโลนะป่อแต่ก็จะถึงดอยแล้วเจ้า เดี๋ยวเราไปลุ่นกันบนดอยเลยว่าวันนี้เขาจะได้เฮ็ดเต็มถังกันกลับบ้านก่อเจ้า บ่ตกนักเท่าใด โอ้ยพอลำไยเนาะ ปีนี้นี่เป็นนักกันขนาดเลยเจ้าลำไย ไปถึงทางแยกแล้วเด้อ เออ ทางนี้ก็จะไปอำเภอเทิงนะเจ้าทางนี้นะ ตอนนี้เรามา ถึงชายป่าแล้วใกล้ป่าแล้วนะเจ้าเดี๋ยวเราจะจอดรถข้างหน้านี่ ว่าเราต้องผ่านนี่ไปได้คือได้ก่อน อ่ะโถตื่นเต้นก็เด็กๆตื่นเต้นก็เจ้าเหรอออน
ตื่นเต้น
แต่ก่อนละมานี่นี่
เพราะว่าเคยมาแล้ว
เคยมาแล้วมันก็
วันนี้เขาก็มาถึงนอนแล้วนะเจ้าเขาจะขึ้นไปโลกเฮ็ดกันเลยไปกันเลย
ไปเลยเจ้า ขึ้นไปเลย ไปยายพรกะกำลังขึ้นนะเจ้า มาพี่มาพี่นั่งนี่ลำธารกะ แหมคนนี่กับมัวแต่จะเล่นน้ำอย่างเดียว <laughs> หาน้ำไหลเนาะ อันนี้เฮ็ดเหลืองๆเนี่ย
อุ้ย
ขมก็
เฮ็ดหาดเออเฮ็ดปูหมูก็
บ่ใช่ มันคล้ายๆเฮ็ดนาโฮงนี่
อะไร
เฮาเคยเก็บก็ นี่เจ้า
เนี่ย
ไหน เก็บกะเก็บกะ โอ้ตาดีหนูนะ เออนั่นแหละเก็บ ปลาตีนตัว มา
ปาตีน
เออ อันนี้เอาปลาตีนปลาปลาตีนตรงนี้ออกนี่เอา ปลาตีน
อะไรอ่ะ
ตัวยายพรพูดเลย เออ
เจออีกแล้ว
ไหน
แต่มันอันน้อย
เออมันเป็นจีเฮ็ดหน้าหม้อยกับลูกเก็บเลย
เอามีดแตงได้ไหม
เออเอามือเก็บขึ้นมาเลย เออเปิ่นมีคนมาโละไปก่อนหน้านี่นะ ปะเฮาก็ลืมขี้สากเปิ้นเนี่ยมันตึงได้แกงเนาะลูกเนาะ นี่นี่ นี่หันก็นี่แม่เจอแล้วนี่ แม่เจออีกหนึ่งดอกนะเจ้านี่แม่ส้มกับหมานแล้วนี่ นี่เจ้า
โอ้ยนี่มันนี่ นี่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 
ไหนนะ
นี่
ปาดพูนะ
โอ้
นั่น จีงามแต่เจ้า
เห็นอันนึงอยู่ไหนอะ ไหนวะ
ไหนเอาไผ่ตาดีอ่ะ
นี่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 
อันไผ่ตาดีอ่ะ
นี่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 
เฮ็ดหยัง
เป็นไรอะ
ดีเลย
ว้าว
เออเห็นนี่แหละตีปีตันเห็น
เออ มันเป็นเฮ็ดหน้าหม้อยทั้งนั้นเลย
อืมก็มาที่ตาเลย
โอ้ปอทัดอยู่ปุ่นถ้าจะได้หลายแล้วเจ้า
โดนเนาะ
กลมกลืนกับหินแหละ
นี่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 
ไหน แม่ตาลายไปหมดนะ โอ้ดอกงามๆนะฮะ
โอ้ย ปาตีกัน
ปาตินเฮ็ดก่อน ระวังมือเนอะ
เออปาตี
อืม
ทุกคน เจอเฮดเอง
เจ้าเจ้า
เจอเฮดเอง
โอ้ยนั่นเฮ็ดเดี๋ยวหมูหูนั่นท่านนะ เอาเก็บกะเร็วๆกะเดี๋ยวเขาจะได้ไปตั้งหน้า
ออกมาเลยอะ
นี่เนี่ยนี่นะ เฮ็ดไข่เหลือง
นี่ เหลือง
เออเฮ็ดไข่ลานไข่เหลืองกำลังออกนั่น
อุ้ยทำไมสวยจังเลยอ่ะ
งามเนาะ
งาม
ไป เออ
อุ้ยสองอัน
เออสองอันเลยคะ งามๆเนาะ น้องกระเดียวมันขมเฮ็ดปูหมู โอ้มันตาดีเนาะนี่ พี่ตาลได้ก็โอ้พี่ตาลเต็มกำมือ <laughs> พี่ตาลเต็มกำมือแม่ตาลายแต่ฮะ ไปช่วยกันซอเฮ็ดเนอะเจ้า ล่างงางอยู่นี่นี่ โอ้อันนี้เฮ็ดปูหมูเจ้ามันเท่าแล้วบ่กิน นี่เฮ็ดอีหมูหู
ผลไม้มานี่มานี่
โอ้
ไม่
ผลไม้อย่างเขาหม้อไหนพ่อ โอ้ยมันจะแม่นอย่างนี่
คืออะไรอ่ะ
หน่วยอย่างบ่ฮู้มันบ่ได้กินนะนี่ มันบ่ใจ ฝนตกก็
เห็ด
เฮ็ดไข่เหลืองจ้ะ
มันมีสองอันแต่อีกอันมันพังมาแล้ว มันบดีอันเนี้ยมันบดีอ่ะ
บ่เอาบ่เอาปะ
ข้าง
นี่พรก็ขึ้นไปติ๊กๆแล้วนี่ ไป
แล้วก็
ถึงแบบป้าอย่าง
ปิดตาอยู่ข้างล่าง
อืม
โอ้
นี่นี่ เนาะ
สวย
งามอยู่เนาะ
ได้อยู่
พอละผลงานนับตัง
อุ้ย อันนี้นี่
ยังล่ะ
โอ้ อุ้ย
เอาไปนึ่งนะไปนึ่งเอาไปนึ่ง
ทำไมมันเปียก
มันกับโดนฝุ่นเนาะ
ๆอุ้ยอันนี้เห็น
ไหน โอ้ หน้าตาตาดีแต่เฮ้ย
นี่
ไป ยุงหลายนี่ก็นี่ดอกกระเจียวนะ
เออเรากระเจียวเด็ดได้ไหม
เปิดเอาไปกับน้ำพริก
เด็ดได้ไหม
โอ้บ่ได้บ่ได้เอาปล่อยให้มันนี่แหละมาเฮาบ่กินมันหรอก ไปให้มันงามๆเออเฮ็ดแดงเก็บเลย ปอทัดอยู่หลุมปุ่นนะเจ้า เออตาดีเนาะ
นี่
มันมันเฮ็ดปนมาหินนะเฮาบ่หัน โอ้จงโบะเลยกะ <laughs> เฮ็ดเปี้ยน้ำฝนไหนละ
นี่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 
เออโดน้ำตังมันตาดีเอ้ย เดี๋ยวไปพอยายพรก่อน <laughs> ขาวเพี้ยนี่ขาว นี่ นั่นนะมันมันก็ยังแข็งอยู่นะนี่ ยังแข็งอยู่นะเจ้า นี่ นี่ <laughs>
โอ้ย
ค่อยๆเอาหินออกก่อนกะ เอา เอาหินออกก่อน เออค่อยๆเก็บเออนั่นนะ อืม ไป ปุ่นปุ่นยายพร
โอ้ตอนนี้พักกัน
พักก่อนเนาะ อันน่ะ อันก็
โอ้ my god
เฮ็ดจีกะ
เฮ็ดเฮ็ดสีขาว
อืม
เอ๊ะ มันเป็นขบวนเลย
มาเป็น หมดก็เฮ็ดมาเป็นขบวนนี่
เนี่ย
ไปไปขึ้นไป
มันเป็นขบวน จ้าเฮ็ดอ่ะ
เราเห็นหนังนะเจ้า
เฮ็ดลินจื้อนะนี่ เห็นพอละได้หลายก็
อันนี้นะเจ้า
นั่น หมานอะละเนาะ
ถึงมันเท่าก็กินได้นะเจ้า
กินมันเท่ากับกินได้
มันอยู่แอบมาเห็นที่นะเจ้า
เอาแล้วตอนนี้ นักปีนเขาของเราขึ้นดอยไปแล้วเป็นจะได้สู่
ขนาด
ฮะ
งาคู่ขนาด
แต่ขึ้นไปบนแล้วนะเธอจะสุดยอดมาก คุณนะป่อหูแล้วจะใจหาใจ โอ้
เกือบเปล่า
ฮะ
อุ้ยนี่ไง
เออนี่นี่พี่ตาลนี่ เฮ็ดยังอ่ะ
แตง
โอ้เย็นดีเนาะลมนะเจ้า โอ้ยลมเย็นดีมากขึ้นมาวนนี่
เจ้าทอนม่วง
เออทอดนี่จ้ะ
นั่นทำไหม
นะ
พี่ตาล
อ๋อปุ่นขาวๆอะยังไม่สูงหาใจ
อุ้ย
หาใจขาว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 ๆเออโมสังโค หินจ้า โอ้ อันนี้ก็ล่นตัวเปิ้ลเนาะ โอ้โห ไปขึ้นไปค่ะ ไปตัวปอบไปค่ะ อัน เอาอ้วนขึ้นไปตัว บรรยากาศตอนนี้เจ้าเย็นเย็นพอไหมพี่น้องเอ๋ยพอละอ่อนเด้อ
แล้วกันแล้วกัน
ย่างก่อนกะอีทก็ย่างก่อน
น้องได้ไหม
โอ้ยอีล่าเฮ้ยบ่เหลืออีแม่นี่นะเอาตัวเกายังบ่รอดนะจะมาอุ้มอีล่าเป็นไปบ่ได้ลูก อดเอา อดเอาเฮามันนักสู้เอา เอามาเอว
ไม่ต้องเลย
ก็ถึงตอนอยากมานะคะ
ยิ่งสูงยิ่งเย็น
โอ้เย็นมาก นี่นี่ไปตรงนี้ตรงนี้เลย ไป เร็วไปตรงนี้นี่นี่นี่เธอ เส้นทางมันไปตรงนี้ค่ะ สาว
อุ้มแม่
พอนี่ สามสี่ชีวิต โอ้ย สูง
ตีนแม่พันเขาวันอะ
เข็น ตอนนี้ประมาณว่าเข็นกระสอบขึ้นภูเขานะเจ้า
เห็นโคกขึ้นภูเขา
เข็นกระสอบเลยค่ะ โคกมันเบาไปตอนนี้
โคกไง
<laughs> สู้กะ
สู้ ไม่สู้
<laughs> โอ้บรรยากาศข้างบนนี่เย็นขนาดเลยเจ้า ลมเพลงดีดี ไม่สู้แล้ว บรรยากาศดีมาก
แม่
ฮะ โอ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้เก็บนี่ก่อนเก็บนี่ก่อน เก็บนี่ก่อน โอ้เฮ็ดจีจีทั้งนั้นต้องตางมา นี่เฮ็ดจีนี่เร็วๆ
มีปุ่นเนาะ
คน อืม คนก็จะเริ่ม
นี่แอมนี่
ไหน เออนะฮะน่ะ ฮะน่ะเร็วๆเร็วๆฮะน่ะ
อุ้ยนี่ไง
<laughs> เออ
อุ้ยนี่ก็มีนี่
เออหาใจเก็บใจใจ เอา โอ้หลายเนาะ ไป ไปกะ
ตาลายหมดเลยเจ้ามันนี่มันเห็นโอ้นี่เห็นอย่างนี้
ฮะ
หมูดอกจ้าดอกว่า
เอาเฮ็ดหน้าห้องกะวูพาเปิ้นได้เผียวเฮ็ดดำปุ่นฮะ อันนี้เฮ็ดหน้าห้องบ่ต้องเอามันเหลว
เฮ็ดอย่างก้อนนี่เป็นห้องเฮ็ดโก
อืม เออ
สามลักสามลักมันจะออกเป็นหมูไหนเฮ็ดโกน่ะ
แต่นั่นน่ะมัน
มันมีหมูอ่ะ
กะมูเปิ้นเก็บไปแล้ว
เฮ็ดโจนไหนท่านไหนเฮ็ดอย่างนั้น
ไหน
ท่านไหนเปิ้ลนั่นแหละใจครับไปสอง
ตัวตึงบ่เก็บเก็บเปิ้นไปเก็บ
ไว้สอง
<laughs> ตอนนี้ปะหมูเฮ็ดนะเจ้าปะกันมาสุ่มอยู่นี่ละบัดเดี๋ยวนี้อ้าว ตากล้องก็จะเพลิด เออนี่ เฮ็ดฝนตกใส่นะเจ้าจะก็จะประมาณนี้
อันใหญ่เลย
อ๋อค่อยๆเก็บ
อันนี้เป็นลูกเลยครอบครัวเลย
ลูกครอบครัวพ่อแม่ลูก
นู่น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 
เออ
ไม่เยอะมาก
เอา
อุ้ยอันนี้เฮดแฟต
นี่แฟนกระโดดไปจงจะอันกะ คุณเธอ
นู่นนู่นนู่นนั่นน่ะนั่นน่ะ
อะ
พานนั่นน่ะ
ไหนไหน
แม่น่ะ
อุ้ยเห็ดแดงนะเจ้า
ยิบเอง
ป้าเห็ดแดงก่อ
โอ้เฮ็ดเอง
อุ้ยเห็ดแดง
เป็นฝูงเลย
<laughs> เป็นเป็นหมูบจิฝูงจ้าสาว
อะไร
โอ้แม่มาเห็นเนาะ นี่เจ้าเห็ดแดง มามามาเนี่ยอยู่ใต้นี่น่ะ ปาด เห็ดแดงนะท่าปะนะเจ้ามันจะอยู่เป็นกลุ่มเลยนะ ปาดนี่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 
นี่
ไหนน้องตังวะล่ะ โอ้น้องตังกะหมานดูนั่น ไป นี่เอากองไว้ กองไว้ ฮันนูซ่อนหรือยังปุ่นอ่ะปุ่นอ่ะแดงแดงปุ่นอ่ะแม่นก็
แม่น
แม่นก็ไม่พอละ ใช่ใช่
อุ้ย
รีบเก็บค่ะลูกฝนกำลังจะมาค่ะ โอ้เห็ดดำนะเจ้า
นี่
นี่เอาบ่ได้นะเจ้า ฮะ เสียดายขนาดโอ้นี่ได้ดอกหนึ่ง เห็ดดำ
นี่
เห็ดดำลายนั่นน่ะลูก อะยังอะยัง โอ้เห็ดดำดอก เอาน้องตัง
ว้าว กินได้ไหม
ฮะ โอ้ยต้องต้มก่อนค่ะสาวจะไม่กินนี่จะได้เห็ดกินได้
ไม่ใช่
อ๋อเห็ดกินได้เจ้า คือเห็ดดำนะ
โอ้อยากกลับโอ้
นี่เห็ดดำ โอ้โหไปจมกับแต่กะ โอ้เห็ดดำเนาะ เต็มเลยอ่ะ
อุ้ย
โอ้ยเอาอันนี้อันนี้มันเล็กก็น้องโอ้นี่มาเอา
นี่เดี๋ยวนี้เอามันแบบ
เอาอยู่นั่นนั่นก็เอาเนี่ย ปุ่นกระใจนะเจ้าตีต้นไม้ปุ่น นี่ก็เอาลูกเออ ดำนะเจ้าพอดะพอดะบาดจ้ะ นี่จะได้ล่ำเหลีย เออ ตอนที่มันเป็นจีเนี่ยเนาะ มาบ่ทันนะเจ้าเอาก็นี่
เอา
หึโอ้บ่เอาอะน้อง น้องเอาที่มันเป็นจีจี โอ้เอาบ่ได้แล้วลูกไปปล่อยมันไว้เถอะ
เออ
ไป <laughs> พอละโอ้ได้หลายแล้วนี่ ได้หลายแล้วเจ้าไป
ใช่ อุ้ยหนอน
จากมันจากมัน หลังจากถอยทับกลับแล้วนะเจ้า <laughs> ได้คนละกึ่งถังไม่หลวงได้กึ่งถังก็ อ่านได้แกงหวานละแม่แรงนี่เนาะ คราวหน้าเขาจะมาแหมเนาะ กระเจียว เฮ้ย
อืม
ไป
อ่ะ
go
Go go.
เอาละครับแบกจ้างครับแบกจ้าง อ่าเท่า อันนี้เขากำลังจะ
กลับบ้าน
กลับบ้านนะเจ้าระวังทางนี่ มาแหมแล้วนั่น ไป เดี๋ยวเราออกไปเลยเจ้า ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านกันแล้วนะเจ้า แล้วก็ตอนนี้นับตังบ่ไหวละลงไปก่อนแล้วเจ้า ไป เดี๋ยวเราไปดูสรุปผลตั้งลุ่มกันนะเจ้าว่าวันเนี้ยแต่ละคนได้เฮ็ดกันหนักน้อยขนาดไหนนะเจ้า ไป
ไปกันเลย
<laughs>
นี่ล้างมือแล้วก็สดชื่นขนาดนั้นนี่หัวหน้า
อืมหันน้ำตึงมาได้จ้ะ นุ่มกันพอล่อว่าของไผ่ได้นัก อันนี้ถังของไผ่เจ้า น้องตังถังไผ่
นี่ทางของปีตาลกับน้องตาอุ้ย ค่ะ
ตังทางของพี่ตาลกับน้องตังนะเจ้า อันนี้ถังปอทัดเนาะ อันนี้ถังยายพรนะเจ้า ถังแม่หลวงพรเนาะ ม่วน เดี๋ยวหลังเขามากันไหมนะเจ้าเนาะ ดาว เอาสำหรับคลิปนี้นะเจ้าเด็กๆเป็นจะได้ม่วนกันก็
ม่วนเจ้า
ม่วนแต่เหนื่อยนิดนึง
ม่วนแต่ในนิดนึงน้องตังเหรอ
ปวดขา
เออปวดขา นะเจ้า แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเขาจะมากันเห็นก็
มา
<laughs> คนนี้กึดนัก เอาละเจ้าสำหรับวันนี้เขาก็ม่วนกันขนาดเนาะเดี๋ยวมาพอกันคลิปหน้านะเจ้าเขาจะมาเก็บกันใหม่นะเจ้าสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมเนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเจ้าสำหรับวันนี้แม่ลูกพาเพลินเฮาสามคนขอตัวลาไปก่อนเจ้า สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า